ลมหายใจ หมุนไปในทุกวัน อาจดูว่าไม่สำคัญ เรานั้นลองมองให้ดี ทุกวินาที ล้วนมีพันเปลี่ยน เวลาว่ายเวียนเกินรับรู้ไว้ด้วยใจ สติจงมาสติมา ใช้สติแก้ปัญหา รับและรู้ไว้ทั้งกายและใจ ระลึกเอาไว้ทุกช่วงเวลา มองให้เห็นสิ่งที่เป็นด้วยดวงตา สติมา สติมาเกิดปัญญาดับปัญหาพาสุขใจ
ตอนสติมาปัญญาเกิด
ฝึกให้สติอยู่กับความเคลื่อนไหว และการกระทำในชีวิตประจำวันของเรา
ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายโห้งขวาโห้งโอ้ย
เณรสติมา
ฮะ ฮะ
ก็มันเรื่องจริงนี่
อะไรกันเนี่ย มีอะไรกันเหรอโยม
ก็คุณนายนี่สิสั่งของแล้วไม่รับผิดชอบ
ฉันไม่รู้เรื่องจะให้รับผิดชอบอะไรล่ะแล้วดูเจ้าออมสินนี่สิซุ่มซ่ามจนเกือบจะชนรถฉันอยู่แล้ว คุณนายนั่นแหละจะชนผม
ไม่รู้แหละ เรื่องต้องรับผิดชอบนะเรื่องเป็นคนสั่งมาแล้วเรื่องอย่าทำแบบนี้นะ
เอาละทุกคนเงียบก่อน
โอ้ยตาย
ฮะ
เงียบก่อนครับ
เงียบก็ได้แต่ในสติมาต้องตัดสินว่าเรื่องนี้ใครผิดอยู่ๆมาหาเรื่องกันอย่างนี้ฉันไม่ยอมหรอก
ก็เอาสิอ้วก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าเนสติมาจะตัดสินยังไง
เอานะครับค่อยๆเล่ามาทีละคนว่าเกิดอะไรขึ้น
คือเรื่องมันไปอย่างนี้นะปะโถเอ้ยฟังอ้วก่อนสิ
คือว่า เรื่องมันเป็นอย่างนี้
ทีละคนได้ไหมครับ
อ๋อได้งั้นอ้วเล่าก่อน ยายคุณนายเนี่ยพอไปที่ร้านของอ้วสั่งก๋วยเตี๋ยว50ถุงจะมาเลี้ยงคนวังนี้พออ้วเอามาส่งก็ไม่ยอมรับของบอกไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งได้ยังไงก็อ้วเนี่ยเป็นคนรับโทรศัพท์เอง
ไม่ได้บอกว่าไม่ได้สั่งแต่บอกว่าไม่ได้สั่ง50ถุงประชุมแม่บ้านทั้งกลุ่มยังไม่ถึง10คนเลย แล้วก็ไม่ใช่วันนี้ด้วย
พอจะเข้าใจแล้วล่ะครับแต่ขออีกทีครับขอรายละเอียดแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ
จะสั่งกี่ถุงวันไหนครับคุณนาย อ๋อค่ะค่ะ
อืม
หมีมีคนสั่งก๋วยเตี๋ยวช่วยจดให้ม้าหน่อย หมี
อืม
เร็ว
ใครสั่งกี่ถุงละมา
โยมหมีเป็นคนจดจำได้หรือเปล่าว่าจดไป50ถุง
ไม่รู้ดิตอนนั้นหมีเล่นเกมอยู่ก็ต้องก็เลยไม่ค่อยแน่ใจอ่ะเอ้ย
อาหมี
แล้วโยมออมสินล่ะ มาทำอะไรตรงนี้
ออมสินออมสิน
จ้าตามีอะไรเหรอ
วันนี้กลุ่มแม่บ้านเขาจะมาหาหลวงตาไปซื้อน้ำมารับแขกก่อนเร็วๆ
โอเช่
เออใช้ได้
ตังอ่ะตา
คิดว่าจะออกให้ก่อนซะอีก เอาไป
ดีนะที่นึกได้มีสติไม่งั้นวิ่งไปเหนื่อยฟรีเลย
เฮ้ยออมสินลังใส่น้ำยังไม่ได้เอาไป
อ๋อเอา
แม่แล้วก็คุยว่ามีสติ
อ้าว แล้วโยมออมสินมาคว่ำอยู่ตรงนี้ได้ยังไงล่ะ
ก็คุณนายนี่แหละอะไรกันโทษฉันอีกแล้ว ว้าย
แล้วโยมล่ะถ้าวันนี้ไม่มีประชุมแล้วมาวัดทำไม
ก็พอดีเข้าใจว่าเป็นวันนี้เหมือนกันต้องแม่จะมีประชุมกลุ่มแม่บ้านนะลูกช่วยวงปฏิทินให้หน่อย
วันไหนล่ะครับแม่
อ๋อเจ้าต้องนี่เองอะ
เจ้าต้องนี่เองอ่ะ
วันนี้มีประชุมใหญ่ใช่ไหมคะคุณนาย เฮียตือบอกมีคนมาเป็นร้อย เฮีย วันนี้เฮียขายดีจังเลยนะ
คุณนายแกสั่งนะเห็นว่ามีประชุมอะไรสักอย่างคงมากันเป็นร้อยเลย
เป็นร้อยเลยเหรอ ฉันเลยเอาผลไม้มาขายกะว่าต้องขายดีแน่ แต่ไหนละคุณนายไม่เห็นมีคนเลย
ต้องนะต้อง ไม่รู้จักระวังทำแม่เสียหน้าคราวนี้ต้องเอาเรื่องกันบ้างละ
ครับแม่มีอะไรเหรอครับผมอยู่ที่วัดครับไม่รู้มีเรื่องอะไรคนเต็มเลย
เฮ้ย
เจ้า
เจ้า
โอ้ เดี๋ยวก่อนโยมก่อนจะเอาเรื่องต้องถามให้ชัดๆก่อน โยมต้อง วันนี้วันอะไร
ก็วันเสาร์ไง หมีจำไม่ได้เหรอวันนี้เรานัดไปทำการบ้านกันที่บ้านของมะลิทำไมไม่ไปอ่ะโทรศัพท์ก็ไม่รับไปตามที่ร้านคนแถวนั้นก็บอกว่ามาวัด ก็เลยมาหานี่แหละ
ต้องจำได้ไหมว่วันประชุมให้แม่วันไหน
เดือนหน้าไม่ใช่เหรอครับ
อ้าวคุณนาย ตกลงวันนี้ไม่มีคนมาเหรอ แล้วของของฉันจะทำยังไงอะ
ค่าก๋วยเตี๋ยวอัวด้วย ยังไงยังไงก็ต้องจ่ายตังมา
ค่าซ่อมรถค่าเจ็บตัวด้วยครับ
โยมนี่เขตวัดนะเบาเสียงกันหน่อย เอางี้เท่าที่อาตมาฟังมาก็ผิดกันหมด เพราะแต่ละคนมัวแต่เล่นมือถือดูซีรีส์หรือไม่ก็ใช้ให้คนอื่นทำงานแทน พอไม่มีสติในการทำสิ่งต่างๆก็ย่อมผิดพลาดแบบนี้
ไม่จริงหรอกผิดคงที่สั่งนั่นแหละ
หมีต่างหากล่ะมัวแต่เล่นเกม
ก็เล่นอยู่กับลูกน้านั่นแหละ
นี่ก็อีกคนมัวแต่เล่นมือถือ ปกติผมก็เล่นถ้าคุณนายไม่ขับรถมาผมก็ไม่ล้มหรอก
พอได้แล้วนี่ไม่มีใครยอมรับกันเลยใช่ไหมว่าทำหลายอย่างขาดสติเลยทำให้เกิดความผิดพลาด
ไม่ยอมรับคนรุ่นใหม่ก็ทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้
อ๋อ อืม
เฮ้ยถ้าทุกคนคิดอย่างนี้อาตมาขอตัวไปปฏิบัติธรรมต่อดีกว่า
เอ้าเดี๋ยวสิเนงอย่าเพิ่งไปต้องตัดสินให้เด็ดขาดก่อนว่าใครผิดยังไงวันนี้อ้วนต้องได้ค่าก๋วยเตี๋ยว50ถุง
เจ๊หงจะไปรบกวนเนนอยากฟังออเดอร์ไม่ดีเองก็รับไปเองสิ
พูดแบบนี้ไม่ถูกนะคุณนาย
ใช่พูดแล้วไม่รับผิดชอบได้ยังไง
ผมไม่ยอมเจ็บตัวฟรีด้วย
คิดออกแล้วแต่ว่าอาตมาไม่ใช่คนตัดสิน ต้องเป็นซุปเปอร์ ซุปเปอร์
ซุปเปอร์เนี่ยนะ
ซุปเปอร์จะไปตัดสินได้ยังไง
ซุปเปอร์ ซุปเปอร์จะช่วยบอกให้ว่าใครผิดซุปเปอร์วิ่งไปกินขนมที่บ้านตาฉ่ำเร็ว
ฮะ เอ๊ะ ฮะ หายไปเลย ได้ว่าซุปเปอร์จะช่วยตัดสินให้ไงอ้าว แล้วนี่เนนสติมาหายไปไหนอีกคนล่ะ
นั่นสิเนสติมาหายไปไหนแล้วอะ
อาตมาอยู่นี่
ผู้วิเศษเนสติมาเป็นผู้วิเศษไปแล้วมีคาถาหายตัวได้
วิเศษอะไรกันล่ะโยม
พวกอยู่ๆหายตัวเข้าไปอยู่บนนั้นได้นี่
ไม่ได้หายตัว พวกโยมต่างหากที่มัวแต่สนใจเจ้าซุปเปอร์จนไม่มีสติรับรู้เมื่อกี้อาตมาเดินผ่านหน้าโยมหมี ผ่านหลังโยมต้องแล้วก็ผ่านกลางกลุ่มทุกคนขึ้นบันไดมาบนศาลานี่ขึ้นมาคุยบนนี้กันไหมจะได้ไม่ร้อนเห็นกันหรือยังขณะที่จิตทุกคนไปจับอยู่กับเจ้าซุปเปอร์ก็เลยไม่มีใครสนใจสิ่งที่อาตมาทำเลย ก็เลยไม่รู้ว่าอาตมาหายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเรื่องที่เกิดขึ้นอาตมาถึงได้บอกว่าทุกคนผิดพอๆกัน เพราะไม่มีสติระหว่างการทำงาน ลองนึกดูนะ
อ๋อ อืม อืม
เห็นไหมว่า
เออ
ความไม่มีสติของทุกคนน่ะ
อืม
ทำให้ฉันต้องเดือดร้อนไปด้วย
อืม
แล้วผลไม้ที่ฉันเอามาขายตั้งเยอะ จะทำยังไง
ไม่ต้องไปโทษใครหรอกโยมพี่แม่ค้า เพราะที่เป็นแบบนี้เพราะโยมฟังความแล้วไม่คิดตรึกตรองให้ดี โยมรู้ดีอยู่แล้วว่าหมู่บ้านเรามีประชุมใหญ่ปีละครั้ง แล้วก็ไม่ใช่ตอนนี้แน่ๆเรียนกันได้เพราะเจ้าซุปเปอร์แท้ๆเลยนะเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกัน เรื่องอาหารและน้ำเนี่ยเดี๋ยวโยมต้องกับโยมหมีไปชวนเพื่อนๆที่โรงเรียนมาที่นี่กัน ให้โยมคุณครูแม่ของมะลิช่วยติวข้อสอบเด็กๆในศาลานี่เด็กๆมากันหลายคนคงช่วยซื้อน้ำซื้อก๋วยเตี๋ยวได้บ้าง
ก็ดี ฉันจะได้ขายผลไม้ให้เด็กๆด้วย
แต่ว่าอัวไม่อยากได้ตังค์จากเด็กๆหรอก แจกเด็กๆไปก็ได้ ทำมาแล้วแค่ไม่อยากให้เสียของ
ถ้าอย่างนั้นอาตมาก็ขออนุโมทนาอ๋อโยม เย็นนี้จะมีคณะจากหมู่บ้านอื่นมาเรียนเจริญสติที่วัดเราด้วยยังไงเชิญทุกคนเข้าร่วมนะ
พอดีเย็นนี้มีนัดสังสรรค์กับเพื่อนเก่าค่ะเอาไว้วันหน้าวันหลังรอให้พร้อมก่อนนะคะ
ไม่เป็นไร แล้วคนอื่นล่ะมากันไหม
ถอยก่อนละ
ถอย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 
ก็เป็นซะอย่างเงี้ย ซ้าย ขวา ซ้ายนี่เจ้าซุปเปอร์ หลวงตา
เน้นสติมาแก้ปัญหาให้ผู้อื่นสอนผู้อื่นนะถูกต้องแล้ว แต่เราควรเติมสติลงไปในการใช้ชีวิตด้วย ไม่ใช่สำเร็จในหน้าที่การงานอย่างเดียวเน้นสอนคนอื่นแต่ตัวเองกลับพลาด ไปบุษากับเจ้าซุปเปอร์ จำไว้ปัญญาจะไวกว่าสติไม่ได้
อ๋อ ครับหลวงตา ขอโทษนะซุปเปอร์ โยมแม่ครับวันนี้อาตมาได้เรียนรู้เรื่องของสติ สติเป็นสิ่งที่เราต้องรักษาไว้ตลอดเวลาการทำชีวิตให้ช้าลงคือการเติมสติลงไปในทุกเรื่องที่คิดทุกกิจที่ทำและทุกคำที่พูด
สติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและจำจึงทำให้พลั้งไปเพราะถ้าเราพลาดพลั้งใจจะสุขได้อย่างไรมีสติคงไว้สติมาปัญญา สติสอนให้เราพึงกระทำในชาวปัญญาจะนำพาทุกสิ่งผ่านไปด้วยดีให้ชีวิตเรานี้ได้มีสุขทั้งกายใจ เพียงสติคงไว้สติมาปัญญาสติจงมาสติมาปัญญา